ในเดือนกุมภาพันธ์เป็นช่วงที่ดาวเสาร์จะมีการเปลี่ยนแปลงย้ายภพเรือนสำหรับชาวพิจิก ดาวเสาร์จะเป็นเจ้าเรือนใดเข้าสู่ภพเรือนไหนนะคะไปสัมพันธ์กับดาวมฤตยูที่เล็งลัคนาชาวพิจิกอยู่ก่อเกิดเป็นเรื่องแปลกอย่างไรบ้างไปอัปเดตกันได้หากสนใจเรื่องดวงดาวเล่าสู่กันฟังฝากกดติดตามช่อง Hora59 ไว้นะคะสำหรับดวงดาวที่เกี่ยวข้องกับชาวพิจิกนะคะในคลิปนี้ก็คือดาวเสาร์นะดาวเสาร์จะเป็นเจ้าเรือนสหัชชะซึ่งเป็นความหมายเรื่องสังคมเพื่อนพี่น้องจะโคจรไปเข้าภพเรือนที่เรียกว่าภพปุตตะนะคะเป็นความหมายเรื่องราวการริเริ่มสิ่งใหม่การลงทุนนะหรือแม้แต่เรื่องราวของคนต่างวัยโปรเจกต์ต่างๆได้นะโดยดาวเสาร์ก็จะสัมพันธ์กับดาวมฤตยูตลอดช่วงเวลานะคะสำหรับดาวมฤตยูก็เป็นดาวที่มาอยู่ในภพเรือนปัตตานีของชาวพิจิกนะเรียกว่าจะอยู่ในสถานะการเล็งลัคนานะคะมีทั้งความผันผวนนะคะมีทั้งเรื่องราวตามความหมายดาวมฤตยูปะปนด้วยสำหรับเรื่องแปลกในข้อแรกนะคะชาวพิจิกอาจจะมีเรื่องโอกาสที่เกิดขึ้นจากเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมนะคะไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์โครงการใหม่ๆการเกี่ยวข้องกับเรื่องหุ้นส่วนนะพลังงานในส่วนของดวงดาวนะคะจะส่งผลให้ชาวพิจิก ได้รับประโยชน์นะจากเรื่องคนรอบตัวนะมาชักชวนต่างๆเช่นการเกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงในแวดวงสังคมเดิม connection ที่มีมานานอยู่ดีๆก็จะมีโปรเจกต์ใหม่เกิดขึ้นนะเกี่ยวข้องกับเรื่องล้ำสมัยก็ได้เพราะว่ามันเป็นดาวมฤตยูที่ไปเกี่ยวข้องนะคะบางครั้งก็เป็นโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างชาติต่างประเทศนะหรือแม้แต่เรื่องการเริ่มต้นพูดคุยกันเล่นๆในแวดวงคนรู้จักนะอยู่ๆก็กลายเป็นไอเดียธุรกิจที่ทำเงินได้ขึ้นมาความแปลกก็คือเพื่อนจะกลายเป็นคู่สัญญานะคะนอกจากนี้คนใกล้ชิดสนิทชิดเชื้อนะก็มีโอกาสได้ทำงานหาเงินทำธุรกิจร่วมกันอาจเป็นโครงการที่เกิดขึ้นจากความชอบนะคะหรือมันเป็นสิ่งที่ยังไม่ทำจริงจังในตอนแรกแต่ในที่สุดก็จะกลายเป็นเรื่องการหาเงินในระยะยาวการทำงานในเชิงหารายได้มากขึ้นนะเนื่องจากคำว่าปุตตะบางครั้งมันก็คือทำด้วยความรักความชอบนะหรือมีความสนอกสนใจร่วมกันเป็นช่วงที่มีความคิดมีไอเดียเกิดขึ้นนะคะบางทีมันเป็นเชิงการงานก็ได้อาชีพรายได้เสริมนะคะหรือบางท่านอยู่ในช่วงการลองผิดลองถูกกับอะไรบางอย่างเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ชาวพิจิกพบกับเรื่องราวความแปลกใหม่นะคะบางครั้งก็หมายถึงการทำร่วมคนอื่นบางทีมันเป็นการเข้าสู่สังคมใหม่ๆเรียนรู้สิ่งที่ไม่เคยหยิบจับทำมาก่อนโดยความหมายของดาวมฤตยูก็มักจะนำพาไปกับเรื่องนวัตกรรมเทคโนโลยีล้ำสมัยมาเกี่ยวข้องอยู่เสมอนะคะนอกจากนี้ก็หมายถึงการเจอคู่ค้าคู่สัญญาแปลกๆได้นะเช่นมาชักชวนมาให้ความรู้หรือบางทีเราได้ก้าวเข้าสู่เรื่องราวใหม่ๆเป็นการเปิดโลกเปิดหูเปิดตานะคะชีวิตอาจต้องทำงานเชิงกลุ่มทีมหมู่คณะมากขึ้นนะเนื่องจากเกี่ยวข้องเชิง connection บางท่านทำงานแบบต่างตอบแทนกับเรื่องพี่ๆน้องๆนะคะเรียกว่าเป็นจังหวะการเกื้อกูลเกี่ยวข้องกับเรื่องของชีวิตชาวพิจิกในช่วงที่ดาวเสาร์ย้ายสำหรับในข้อต่อมานะคะเป็นเรื่องของการพบพันธมิตรกัลยาณมิตรคู่สัญญาต่างๆที่เหนือความคาดหมายเมื่อดาวมฤตยูเป็นดาวเรื่องความฉับพลันนะคะมาอยู่ในเรื่องของ คนคบหาคู่ครองนะหรือแม้แต่คู่สัญญารวมไปถึงคู่กรณีก็เป็นได้ด้วยดังนั้นมันก็จะทำให้เกิดเรื่องราว การพบปะคนในเชิงสังคมนะเช่นบางคนมาเกื้อหนุนนะคะเราก็ได้เซ็นสัญญาได้ร่วมหุ้นกับคนที่มีลักษณะต่างขั้วกับชาวพิจิกมากนะเช่นเราไปรู้จักคนที่เขาเก่งด้านใดด้านหนึ่งนะทำให้มาร่วมมือกันเพื่อไปสร้างสรรค์การหาเงินนะคะการร่วมมือร่วมทุนต่างๆก็จะเกิดขึ้นแบบรวดเร็วนะเช่นการเซ็นสัญญาคิดอ่านก็จะเกิดขึ้นปุบปับฉับพลัน แต่ให้ผลตอบแทนยาวนานความแปลกก็คือเวลาจะเจอคนเกื้อหนุนอุปถัมภ์คนดีนะคะมันก็มีมาเองนะเรียกว่าชาวพิจิกนะคะก็มีแนวโน้มก่อเกิดผู้อุปถัมภ์ส่งมอบความร่ำรวยให้หรือเรื่องราวโอกาสก็มาจากเรื่องคนอื่นๆที่มาเกี่ยวข้องสัมพันธ์นั่นเองสิ่งที่ตามมานะคะมันก็คือการขยับขยายจากเดิมที่เรารู้สึกว่าเรามีความสามารถจำกัดนะคะในระยะนี้ก็จะเป็นช่วงที่เรา ได้มีโอกาสขยับขยายในเรื่องราวต่างๆอันเนื่องมาจากคนอื่นๆมาช่วยสานต่อมาช่วยทำให้เรื่องราวความเป็นไปได้กับความมั่นคงในชีวิตการงานของชาวพิจิกเกิดขึ้นได้อย่างเป็นรูปธรรมสำหรับในความแปลกข้อที่3นะคะในภพเรือนปุตตะนี้ก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารนะคะก็จะเป็นช่วงเวลาที่ความสำเร็จเกิดมาจากการเกื้อหนุนอุปถัมภ์ของชาวพิจิกนะกับเรื่องราวลูกหลานในบ้านนะคะลูกน้องบริวารในทีมนะทำชื่อเสียงหรือผลงานบางอย่างให้กับชาวพิจิกบางท่านเหน็ดเหนื่อยไม่ค่อยมีใครช่วยเหลือนะคะเป็นช่วงที่อาจจะได้คนมีฝีมือนะคะได้คนที่เป็นคู่คิดหรือแม้แต่ผู้ช่วยเหลือต่างๆเข้ามาในลักษณะแบ่งเบาทางการงานได้คนที่เราอุปถัมภ์เกื้อหนุนนะคะไม่ว่าจะส่งเสียเรียนนะหรือแม้แต่เรื่องการ ดูแลปกครองคนนะคะระยะนี้ก็จะได้ความสำเร็จของพวกเขากลับคืนมานะเรียกว่าช่วงนี้ชาวพิจิกก็จะได้มองเห็นคนที่เราทุ่มเทนะคะคนที่เราผูกพันทางใจประสบความสำเร็จได้รับความก้าวหน้าต่างๆชีวิตเกี่ยวข้องกับแวดวงเยาวชนนะคะเรียกว่าชาวพิจิกอาจจะมีคนมาชวนไปทำในลักษณะการให้ความรู้ก็ได้หรือแม้แต่การไปออกงานต่างๆรับเชิญเป็นที่ปรึกษาหรือมีบารมีต่างๆในเชิงกลุ่มเด็กเยาวชนคนต่างวัยชีวิตเกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นอยู่ท่ามกลางรุ่นน้องรุ่นเด็กก็ได้หรือแม้แต่การไปเจอขุมทรัพย์ทางการเงินอันมีคนกลุ่มเหล่านี้เป็นสะพานนะทำให้ชาวพิจิกก็จะหาเงินได้จากเรื่องราวความแปลกเหล่านี้นั่นเองนะคะสำหรับในข้อต่อมานะคะทั้งดาวปุตตะแล้วก็ภพเรือนปัตตนิก็เป็นความหมายเชิงการคบหาความรักความสัมพันธ์ได้นะดังนั้นมันก็เป็นได้ที่มันก็จะเกิดทั้งความรักครั้งใหม่หรือชีวิตก็ต้องเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคู่ครองในช่วงระยะเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะอันเนื่องมาจากมีเหตุให้ทำสิ่งต่างๆร่วมกันไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์โครงการนะคะร่วมมือร่วมใจกันหา รายได้นะหรือแม้แต่มีเป้าหมายบางอย่างไปในทิศทางเดียวกันนะคะบางท่านก็เรียนรู้ศึกษาการลงทุนระยะสั้นนะเพื่อที่จะหาผลกำไรต่างๆเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่มันจะก่อเกิดเชิงความร่วมมือร่วมใจโดยเฉพาะมากับการคบหานะคะมีการพบรักครั้งใหม่ได้นะจากเรื่องการทำงานผ่านการแนะนำจากเพื่อนฝูงนะคะบางท่านเกิดการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นะคะจากเพื่อนนะกลายเป็นคนรักที่มั่นคงนะหรือแม้แต่คนรักกลายมาเป็นหุ้นส่วนชีวิตแล้วก็เป็นหุ้นส่วนธุรกิจด้วยนะเรียกว่าชีวิตของชาวพิจิกมีความโดดเด่นในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ด้วยเช่นกันเป็นจังหวะที่หากเราคบใครนะคะมันก็จะมีเรื่องธุรกิจนะคะเรื่องความก้าวหน้าแผนอนาคตเข้ามาเกี่ยวข้องดังนั้นหากคบเจอคนที่ ชวนกันไปหาเงินนะคะหรือว่ามองไปยังอนาคตความก้าวหน้าก็ถูกโฉลกนะดังนั้นก็คือการก่อเกิดผู้ช่วยผู้สนับสนุนคู่คิดนั่นเองสำหรับในเรื่องแปลกข้อสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องราวการเดินทางนะเพราะว่าภพเรือนที่ ดาวเสาร์ไปเกี่ยวข้องก็คือการเริ่มต้นนะคะเรื่องความสุขความสนุกสนาน passion ต่างๆในชีวิตและดาวเสาร์เขาเป็นเรื่องเดินทางระยะสั้นนะคะดังนั้นชีวิตก็อาจจะมีการเดินทางบ่อยขึ้นได้นะตั้งแต่กุมภาพันธ์ไปนะคะไม่ว่าจะไปธุระนะเช่นไปเยี่ยมเพื่อนต่างๆนะคะไปงานสัมมนานะหรือแม้แต่การท่องเที่ยวที่อาจจะมีด้วยความจำเป็นทางการงานก็ได้เปิดหูเปิดตาไปด้วยบางครั้งก็หมายถึงการเดินทางไกลในเชิงต่างประเทศนะเพื่อที่จะได้เปลี่ยนอิริยาบถเปลี่ยนมุมมองทัศนคตินะเป็นปีที่ชาวพิจิกก็จะได้เปิดหูเปิดตามีไอเดียต่างๆมากขึ้นบางท่านได้ไอเดียนะคะจากช่วงระหว่างการเดินทางนะเรียกว่าระหว่างทางเนี่ยก่อเกิดประสบการณ์แล้วบางท่านก็จะได้เรื่องราวความคิดต่างๆเอามาต่อยอดบางครั้งก็เป็นเรื่องของโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการท่องเที่ยวนะคะเนื่องจากสิ่งเหล่านี้มันก็คือการที่เราเดินทางอยู่ไม่นิ่งนะคะหรือแม้แต่เรื่องของการหารายได้รายรับนะคะจากเรื่องการเดินทางการเคลื่อนไหวนะเรียกว่าเก็บเกี่ยวสิ่งเหล่านี้มาใช้ในการหาเงินหาประโยชน์นั่นเองกับดาวเสาร์มฤตยูนะคะมีความเป็นมุมมืดด้วยเหมือนกันนะเพราะดาวเสาร์เขาเป็นดาวบาปประเคราะห์นะคะที่สัมพันธ์กับดาวแปลกๆนะสิ่งที่ต้องระวังด้วยจากดาวคู่นี้นะคะเรื่องแรกก็คือเรื่องความสัมพันธ์อีกเหมือนกันนะเป็นได้ที่บางทีมันก็เจอคนไม่ค่อยดีนะคะถูกหักหลังถูกโกงนะหรือแม้แต่เรื่องคนไม่จริงใจอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะเป็นเรื่องราวความสัมพันธ์นะคะบางครั้งด้วยความต่างวัยนะหรือเราไปเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีอายุน้อยกว่ามากๆวุฒิภาวะก็อาจจะยังไม่มากพอก็ทำเรื่องราวต่างๆให้เราเหน็ดเหนื่อยปวดหัวนะรวมทั้งระวังเรื่องการส่งเสียเลี้ยงดูที่บางทีมันก็มาเบียดบังทางการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่อง บุคคลก็ได้บางท่านก็เรื่องเลี้ยงสัตว์นะคะหรือการลงทุนใดๆก็เอาตามกำลังที่มีตามความเป็นจริงนะคะ นอกจากนี้สุดท้ายนะคะก็คือเรื่องสุขภาพนะของคู่ครองนะคะรวมถึง คนที่เกี่ยวข้องเชิงหุ้นส่วนต่างๆนะบางทีเราก็เจอคนดีแต่เขาสุขภาพไม่ค่อยดีหรือว่ามีเหตุงานการต่างๆกำลังไปได้ดีแต่มีปัญหาสุขภาพนะอันนี้ก็เป็นได้เช่นกันนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวพิจิกในช่วง 13 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะที่ดาวเสาร์จะส่งกำลังถึงดาวมฤตยูไปจนถึงประมาณท้ายๆปีกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ